โอ้ยลืมได้ยังไงคือลืมจริงครับลืมแบบสนิทเลยแต่คิดแล้วว่าต้องเข้าเพราะคิดแล้วว่าไม่สี่ก็2มา แต่ว่าไม่แต่งวดเนี้ยระวังหวยเบิ้ล อ่ะพูดถึงหวยวันนี้นะหวยงวดนี้หวยออกสัญจรนะงวดที่แล้วออกไป72 82เป็นเลขพี่น้องนะครับ แล้วก็82เป็นเลข10เต็ม ส่วนเลขข้างล่างนะเป็นเลข667เป็นเลขพี่น้องแล้วงวดนี้หวยสัญจรผมบอกไปแล้วแล้วก็มีหลายๆช่องเอาไปลง YouTube แล้วขอบคุณด้วยนะก็คือหลายๆช่องก็เอาไปลง งวดนี้นะรัฐบาลวันนี้ลงติ๊กวันนี้ก็ลงแอปดำไปแล้วงวดนี้รัฐบาลนะครับ จะ อาจจะเบิ้ลผมบอกเลยถ้าเบิ้ลตัวเดียวเลยก็คือ77แล้วก็ระวังเลขตัวเดิมนะครับก็คือ67แล้วก็76ระวังให้ดีนะครับ67แล้วก็76ส่วนเลขกำลังวันงวดที่แล้วนะครับออกวันพุธมี2มี4มี8มาคู่เลยนะมาทั้ง2มาทั้ง8นะครับส่วนงวดนี้นะ ฝากติดตามด้วยนะครับเพจนี้เป็นเพจ3ใครอยากได้ทูบก็ทอทง7นะ100 เดียวส่งฟรีรหัสทอทงเลข7กำไล2เส้น200 บาทครับแถมทูบ2แท่ง รหัส กอไก่เลข8นะครับนี่ลอตเตอรี่เดี๋ยวให้ดู นี่ซื้อแค่นี้ครับเวลาซื้อเยอะไม่ถูกเวลาซื้อบ่หลายเดี๋ยวถือคัก งวดที่แล้วนะไปซื้อเลข40นะทุดันถูกเลขหน้าเสย739นะ วันนี้ซื้อซ้ำนี่ละนี่มีแค่นี้ ไม่บ่ซื้อหลายเดี๋ยวเสียเบิง แล้วบัดนี้นะ313คนดูนะครับงวดนี้เลขออกวันศุกร์ ออกสัญจรเลขกำลังวันมี6 3 5 6 3 5มาแน่นอน1ตัวนะครับ อ่ะต่อไปดูสูตรนี้เลยสูตรนี้ก็แม่นงวดที่ รอบนี้ยังไม่ได้ทำสูตรล่างนะเพราะว่า ปวดหัวครับจริงๆคือ เดี๋ยวหาเวลาทำให้นะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็แม่นอยู่นะครับสูตรนี้ก็แม่นอยู่ นี่มาดู อันนี้คือเลขงวดที่แล้วนะครับผมให้ดูก่อนนะแล้วงวดที่แล้วนะแม่นไม่แม่นนะผมบอก4224หาซื้อลอตเตอรี่นะครับมันออกไหมมันออกนะครับมันออกเลขท้าย742มีคนถูกเยอะอยู่นะ ลบ42ผมเสียดายผมซื้อ724แล้วก็ผมซื้อ642ผมซื้อเลขบ้าน เนี่ยถ้าใครจำได้เนี่ย มันออกอยู่นะรอบที่แล้วอ่ะมันออกอยู่นะรอบที่แล้วอ่ะ เดี๋ยววันนี้ปล่อยหมดเลยนะครับสวัสดี345คนดูนะครับ สัญจรนะไม่อยากมีเลขดับเลยแม่เดี๋ยวตายเดี๋ยวคนว่าอีกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากให้เลขดับเลยจริงๆ อ่ะมาดูงวดนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นสูตรเด่นบนมาเด่นมาตัวหนึ่งเห็นไหมรอบที่แล้ว2มาออก2ออก8 2 6ออก6 7นะครับอันนี้คือรอบใหม่ รอบใหม่นะมาตัวหนึ่งนะครับหลายๆช่องเอาไปลงแล้วแหละ7 1 4แล้วก็8นะครับมา1ตัวอาจจะมา3ตัวแตกในนี้ก็ได้ไม่มีใครรู้หรืออาจจะมาวินกันก็ได้งวดนี้รัฐบาลนะครับเด่นบนมาตัวหนึ่ง1 7 1 4แล้วก็8แคปไว้นะครับ ส่วนเลขหาซื้อลอตเตอรี่นะครับจะเป็นเลขตัวนี้ ก็คือ67แล้วก็76เพิ่งลงวันนี้เลยนะครับ เบิ้ลถ้ามาก็คือ77แต่ถ้าใครชอบนอกเหนือนั้นก็ตามใจเลยนะครับแต่กลัวมันจอกตัวเดิมนี่แหละพอ67 67คือดังมากไม่รู้เลขอะไรเหมือนกันแต่ว่าระวัง67 76ทีนี้มาพูดถึงรัฐบาลนะครับ จะ400คนดูแล้ว <coughs> งวดนี้รัฐบาลนะครับ เด่น ไปสัญจรสระบุรีผมก็ไม่ได้สืบข้อมูลอะไรหรอกนะครับแต่ผมคิดว่า7148เนี่ยมาแน่นอนตัวหนึ่งใครจะจับกับวินเลขกำลังวันก็ได้นะมันก็จะได้76 73แล้วก็75นะครับแล้วก็1 1 5 1 6 1 3 1 3นี้ออกยากนะ แล้วก็4 4 5 4 6 4 3แล้วก็8 5 8 6แล้วก็8 3แต่อยากให้เน้นไปที่7เอางวดนี้รัฐบาลชอบตัวไหนระหว่าง7งวดนี้ให้รัฐบาลนะ เด่น7กับ1ใครชอบ7พิมพ์7ใครชอบ1พิมพ์1มา เด่น7กับ1ครับ ปล่อยเลยไม่หลายวันแล้ว <laughs> เพราะว่ารอบเดียวจบครับแล้วก็ไปดูย้อนหลังเอาเองนะครับ เพราะว่า เท่าแล้วเหนื่อยหลายมือบ่ไหวนะดีตื่นเหียงงวดที่แล้วก็ถือ งวดนี้ซื้อซ้ำนี่ละ เบิง นี่ครับ ใครชอบตามนะแม่ซื้อตัวเดิมงวดนี้6 7แล้วก็7 6 6 7 7 6 7 7ครับ ซื้อซ้ำนี่ละงวดนี้7 7 7 6 6 7งวดนี้รัฐบาลฟัน7มาแคป ฟัน7ครับมาดูว่าเจาะตัวไหนสัญจรจะสัญจรที่ สระบุรีครับแต่ผมว่ามี7 7 1 4 8มาตัวหนึ่ง7แน่นอน ยังไงก็7แต่ไม่รู้จะออก7อะไร70 71 72 73 74 75 76 77 78 79ระวังนะครับหวยสัญจรนะ <coughs> มันเคยออกตัวเดิมนะถ้าจำได้นะหวยสัญจรที่ไปออกนครนายก ออก83แล้วก่อนหน้านั้นออก583ออกบนเราถูก3ตัวตรงนะเมื่อปีที่แล้วงวดก็คืองวดที่แล้วเลยแล้วก็พอไปสัญจรที่นครนายกนะครับ เลขมันก็จะออก83ออกมาล่าง รัฐบาลงวดนี้ครับให้เด่น7กับเด่น1ฟันที่7ตัวเจาะนะจะมี75นะครับมี7มี75มี07มี79มี18นะแล้วก็มี19นะครับงวดนี้เลขไม่เยอะ3ตัวให้175นะครับ179แล้วก็เม็ดเดียวให้178ตัดเล่นจะได้1718แล้วก็78ระวังเลขตัวเก่านะครับ67งวดนี้เลขไม่เยอะนะครับ71เป็นคู่เด่นอยู่แล้วเห็นไหม71เป็นคู่เด่นอยู่แล้วงวดนี้71เนี่ย อัดไปเลยถ้าใครอยากอัด71นะแต่ถ้าใครชอบ70ก็จัดอัด70ไปงวดนี้รัฐบาลฟัน7ไม่รู้ว่าสำนักไหนให้หรือยังแต่ฟัน7เอาไปจับสำนักอื่นก็ได้นะครับ โอเคงวดนี้นะครับสีมงคลก่อนจะไปนะครับจะเป็นสี เขียวนะครับก็คือตามป้ายที่ผมเขียนเลยนะครับ นี่จะเป็นสีเขียวนะครับรอบนี้จะเป็นสีมงคลจะเป็นสีเขียว อันนี้ฮานอยอันนี้คือลอตเตอรี่ที่ให้ไปหาซื้อไว้นะครับอันนี้คือเลข เด่นบนมางวดที่แล้วเข้าบนล่างนะครับงวดนี้ก็คืองวดใหม่ แม่ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยใครดูไม่ทันดูย้อนหลังใครจะ CF อะไร CF ได้เลยนะวันนี้ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ